เป็นยไงนั่งกับเรสปัรู้สึกไวมากควาจริงเหมือนเราเพิ่งมาดู e ีหนึ่งด้วยกันเองมั้งว่าสามเดือนสามเดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้ว,วแ,วแวป๊บเดียวก็มาจงจริงแป๊บเดียวจริงๆเราคิดว่าตอนตอนดู EP หนึ่งที่ว่โอุ้ยยังสามเดือนจ,<ะ>จบพอวันนี้มาถึงก็มันมีหลากหลายความรู้สึกแล้วมันใจหายใจหายเลยใจหายอะไรเรื่องอะไรก่อนเลยอ่าก็เรื่องที่มันจะจบแล้วนะฮะใช่ค่ะคือเรื่องวันนี้อย่า,ายงที่เราบอกเรารอกันนมารอแต่พอมันจะจบแล้วเราก็เลยแบบ แขวญนินดนึงใช่ครับเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบไม่ใช่ที่เราหรอกรอมี่เป็นขับรอด้วยวพอมันโปรเจกต์นี้มันจะจบบริบูรณ์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเรอไม่มีอะไรให้เรารอต่อไปค่ะค้องถามก่อนเลยว่าเนี่ยจนเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายนะได้กงใจในสิ่งที่เป็นฟีดเป็นแบบไหนได้กำใจ จริงไม่ไม่อยากใช้คำได้เลยจรคือเราเองก็ไม uh uh ่ได้คาดหวังการแบบว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้คือเราคาดหวังจากตัวเองมากกว่าว่าตอนนี้เราทําหน้าที่ตอนที่เราแสดงอ่นซีรีส์เรื่องนี้เราทำได้เต็มที่เต็มที่พอหรือยังเป็นมากกว่าส่วนการคาดหวังว่ากระแสเป็นไงมันเป็นหน้าที่ของคนดูเหมือนกันเหมือนกันผหมดไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบคืออย่างที่เราบอกเราแค่ทําเต็มที่ในส่วนในข้างในทุกคนทำเต็มที่มากใช่ครับผมก็ให้ให้คนดูเป็นคนตัดสินอย่างที่เราบอก ไม่จบของน้องหม่เป็นยังไงบ้างอะซีรีส์เรื่องนี้อครับใหม่ใหม่ครับก็เรื่องนี้ก็เป็นตัวละครที่มาเพิ่มเติมอีกฐากนะครับเก็ดีใจเขาได้มาเติมเต็มเนื้อเรื่องให้มีอะไรมากขึ้นแล้วก็โอเคครับมีความสุขมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็รับรับดีแหละเหมือนไม่มั่นใจอะดีแหละยอดนี่ดีดอะดีด็ ก็ดีใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้ครับผมเพราะว่าก็ได้ร่วมงานกับแบบหลายๆคนที่ยังไม่เคยร่วมงานกันเนาะแล้วก็แบบทุกคนเต็มที่มากแล้วเราก็เห็นเห็นสิ่งที่เราทําออกมาแล้วมันมันพอใจอ่ะเราเราตั้งใจแล้วมันแบบพอใจที่ออกมาก็อยู่ที่ทุกคนภัษสี่นะครับเหมือนมาประกวดเลยไป็นตวเ ชอบเหมือนกันครับชอบอะไรชอบอะไรชอบซีรีส์เชื่องปากเนี่ย p หนึ่งก็ดูวนประมาณสิบกว่ารอบเขาเี่หรอไม่จริงไม่จริงออะไรค็นว่ยวร่วเรวเรยวร่ยวเรีวเรียวเรี่เร็วเรีวเร็่วเร็วเรี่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 ยวเรี่กว่วเีร่เรี่ยี่รับรววรี่วเียเรีนยวเรี่ยวี่ีรเี่รเรรยายว ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็หลายๆคนอในดูก็ขอบคุณมากๆครับครับเร็วเร็วเร็วก็ของเร็วก็รู้ส <Census comfy> <k S 2> ึกแฮปปี้มันเป็นอะไรกันฮะก็แฮปปี้ครับที่ได้บอกว่ามาเป็นส่วนหนึ่งขอบคุณเรื่องนี้แล้วแล้วก็แบบอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆมาแบบระยะเวลานานมากถ้านับทั้งหมดเริ่มแรกเลยเนี้ยแล้วแบบช่วงวันนี้มันก็คือแบบวันที่เราเป็นสิ่สำคัญที่เราแบบว่าต้องมา งเนี้ยไปพร้อมๆกันมันก็แบบแฮปปี้ครับมันมีแต่ความแฮปปี้ในบททั้งหมดใครอยากิดมครับโค้งโค้งโค้งตูนนียเราดีกว่ยก็อันนี้มันงอกงามแค่ไหนคะแค่ตัวมันงอกงามเรื่องจำเรื่องค่ะเพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นบทบาทที่เราเคยเกิยู่แล้วแล้วก็เป็นตัวละครที่มาแบบ10ปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้ได้มีโอกาสกลับมาเล่น มาีแล้วก็กลับมาแสดงแบบท่านใหม่อีอะไรเงนะเขารู้สึกดีทั้งมันทั้งแบบตอนเด็กวันเราเป็นท่านเก่าแล้วเนาะอันนี้ท่านเก่าท่านใหม่ท่านเก่าท่านใหม่ก็้จะพวกเราก็ท่านเก่าเกันแล้วนะครับพี่ดีนแครับพี่ดีครับเป็นเกียรติครับวันนี้ก็อย่างที่พี่บอกบุญบอกไอ้น้องบุญน้องบุญไปปพี่บุญน้องพี่เปียบอกว่าแบบใจหายเหมือนกันว่าเดินทางมาถึงแบบปลายแล้วแล้วก็แบบอยากจะสร้างความทรงจำไปด้วยกันก็รู้สึกดีใจครับ ที <mile> ่พูดกับน้องมานาค่ะไม่ได้เออนอย่ะก้อนั่นแหละรอมาสามปีอยูได้ถึงสามเดือนผ่านไปเร็วมากก็ใจหายเหมือนกันนะแล้วแบบดีใจที่อันนี้ได้มาเจอคนใหม่ๆทนที่เป็นคนเก่าแลรู้จักกันอยู่แล้วได้มาเป็นรูปโปรเจกต์อ่ะมันแบบมันก็ผูกพันกันไปอีกแบบนอแล้วก็ด้วยความเป็ละครด้วยใดใดก็แบบนั่นแหละค่ะจะเกี่ยวไว้เป็นความทรงจำ วัันนนี้เป็ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าทุกคนไม่ใช่เพื่อนนักแสดงมันเหมือนเป็นเพื่อนแบบจริงก็ไม่ใต่เพื่อนเป็นเพื่อนจริงๆเราก็จะมาดูทีทีสุดท้ายด้วยกันแล้วก็จะเก็บความทรงจังนี้นะครับให้ดีดึนมากดึนมากเป็นจังหวะเยอะมากอ่า ก็ดีใจมากครับที่ผมที่ได้มาเป็นส่วนในโปรเจกต์นี้นะครับก็เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าเปเอนจะได้มาร่วมมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้เลยก็เป็นความทรงจาที่ดีมากๆครับได้ทํางานร่วมกับพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับยอดดีใจมากครับเป็นความทรงจาที่ทีที่ไม่ลืมแน่นอนครับไปย่างที่กว่าเปรินจะคิดมากเลยว่าครับผมอ่ะก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมเล่นโปรเจกต์นี้ก็คือ เราถือว่าเป็นตัวสีสันให้กับเรื่องนี้แบบเลยละกันอาจจะแบบว่ามีซีนแบบว่าเครียดหน่อยแล้วตัดมาเออเอฟดีซียังทําให้มันสนุกนิดนึงก็ยังดีเราก็ดีใจครับผมที่ทําให้ทุกคนอยู่ได้ก็ขอบคุณมากครับคอามท้าทามาจนถึงทุกตอนนี้แล้วแบบว่าเอ๊ะเราจะมีส่งสายตาค่ะร่วมกับแบบว่าจะมีสเปเชียลเอีซีใดๆอ๋อมีไปแล้วค่ะ <c oughs> สเปเชียลก่อนก่อนที่จะมีเชื่ปอปานเปลยเราสามารถสเปได้ไหน เราไม่เหลืออะไรให้สเปย์นะครับหมดนะฮะอันนี้ก็คือเอามาสดๆแล้วก็มันก็คงต้องถึงเวลาแบบคืนตัวละครสนิยายเขาได้แล้วนะครับผมก็ก็มุบออนรอหาอะไรเรื่งใหม่ๆได้ออนแต่ว่ายังมีแฟม้อนไนมีใช่ครับผมก็จะมีแฟนมีเชือกป่านจัดวันที่5มีนาผมครับผมก็เดี๋ยวรอประกาศรายละเอียดที่หนึงทางวัรบิสบิทนะครับผมประกาศแล้วประกาศแล้วด้วยซ้ำด้วยซ้ำนะ ใช่ก็คือพี่นิวจะขึ uh> ้นไปไปด้วยให้พี่นิวโชว์ด้วยเลยนะหนึ่งชั่วงกาจะไปถึงวันนั้นดีกว่าวันนี้ดีกว่าวันนี้นอกจากว่าจะได้มาโชว์มีีสุดท้ายร่วมกันแล้วเลยนะมันจะมีความพิเศษอะไรยังไงการเปิดไฟบอลก็จะมีที่จริงก็มีโชว์ร้องเพลงเข้าไปนะครับผมใช่แต่ก็จะมีบางเพลงที่เป็นเพลงที่มีขึ้นมาใหม่ยังไม่เคยฟังที่ไหนแน่นอนใช่ครับผมแล้วก็จะมีหลายหลายคนที่ ได้ร้องเพลงที่แบบหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นคู่อีกร้องเพลงเลยได้ก็จะได้เห็นใช่ครับมีใครอยากกระซิบไม่ดีกว่าดีกว่าไมจะอยู่เงียบจะสปอยอะไรดูทุกรอบเลยโดนูนี่ไม่ค่อยดีนะกระซิ่ไม่ดีกว่าในไหนก็เดินทางมาที่ไหนทีแล้วเนาะอยากถามนิดนึงบทความ ก็มีซีนที่ประทับใจเรามากๆในงานอของมไปองนี้เอ่อที่จริงมีหลักๆมีสอง EP คือ EP น่า็นไม่ห้าก็หกนะผมที่ริมสระน้ำแล้วก็ EP 11ที่เป็นซีนที่ซีนที่แพร่การเนาะที่แบบพูดสารภาพอะไรกันางเ้ราชอบสอง e มันรู้สึกว่ามันเป็นคลองร้องดีนะเป็นซีนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรท้าทายในความสามารถเราดีก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยขมงใช่ผมก็ซีน EP ผม ทีเดียวแล้วกันที่ชอบที่สุดก็มันเป็นซีนที่อยู่ในในไพโรดต่อด้วยเราเคยเล่นซีนนี้ไปก่อนหน้านีแะนะ้แล้วเนาะแล้วคราวนี้พอมาถ่ายตัวซีที่ไอตัวเต็มนะคตัวบทที่เป็นบทตัวเต็มเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายมากแนละ้วมันมา,าพาเราไปอีกจุดหนึ่งเรื่องการแสดงใช่ก็รู้สึกว่าทีน,นี้เป็นซีนที่ชอบที่สุดเราฝรั่งบินทางเนะเรื่องนี้ก็คือตื่นมากันเลยเป็นเตะสลับกัน <c oughs> ได้แดงนี่หวานเทียบนี่ขมปีก ขอเลือกซีจบหุ้ยเรื่องหมืนกันที่ดีพีซีสองนัแหละจบน่ารักมากเป็นจีพีซีที่แบบริมใช้หาอะไรเงี้ยอยาาให้เราติดตามนี่ดนงนอะไรนะมันหวานกุบกิบเซเหอันตรงกัาใช่อ่ะมีใครรออยากพูดถึงสีนที่ประทับใจเอาไป วันนี้ขอวันนี้ขอเลือกเป็นซีนอีพีจบแล้วกันครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าแต่ป็นทัศกแต่ว่ามเรียกว่าอยากดูอยากเห็นเหมือนกันมันอินนะเนาะรมันมันอยากเห็นไงว่างใช่เพราะว่าคือเราเวลาเราถ่ายเราก็เราก็เออเรารู้หรือแล้วว่าเราถ่ายอะไรไปบ้างเลยเนี้ยแต่ว่าทีเนี้ยเราก็ยังไม่ได้เห็นเพราะที่นิวไม่ให้ดูไงใช่เขาเลยลืมก่อนเลยกสปอยใช่ รีวิวตกไหมน่าตกเปไหมเข้ามาอกเข้ามาอีกไม่ชเามันไีทนี่คือแบบคาไม่ได้คาไม่ได้ครับผมใช่เพราะพวกเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันหาีนะไม่ได้ดูมหลายทีแล้วดูสดพร้อมกันนั่นแหละฮะใช่มีสัตหรือว่มีชอบไหนเป็นที่สิไหนเป็นทิเศษถ้ามัดูทีก็ได้คอ้ใครบอกว่าดีทีสจะได้ตะวอยอะนะ11ก็ได้ค่ะ11ดีชอบ เราเห็นคอมเมนต์อ่ะคนบอกว่าเหมือนกินล้วให้ตามเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบกินกับมะนาวเราก็เลยแบบมิ๊ตอนที่ถ่ายอ่ะก็ไม่คิดว่าแบบมันมันมันจะเข้าไม่น่าอะไรเงี้ยแต่นะเละน้วก็เหมือนตอนถ่ายอ่ะรู้สึกว่ามันคล้ายกับตัวเราจะเลยตัวตัวทํนี่เองนะคะมาึงว่าอ่มันได้ได้เห็นอีกมุมหนึ่งละกันนะคะที่ไม่ใหญ่เห็นเหมือนกันครับ เป็นช่วงงานนะซีนดีก็ชอบที่แบบเราให้กำลังใจเขาแล้วก็แบบบอกหลักเขาบอกหลักเขาด้วยบอกหลักมันตรงนี้ไม่ได้นะไม่ไม่มันมันน่ารักดีพี่ขึ้นมา13คนนี่คืออะไรจะมาแซวก่าันลาพ่ฝากวค่ะฝากเลยสำหรับคนที่ได้ดู e ีนี้กับพวกเราเนอะและสนุกิจกรรมด้วย อ๋อค่ะวันนี้ใช่ไหมครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามีดูในโรงพร้อมกันก่อนเนาะใช่ครับผมก็จริงดูในโรงเป็นดูก่อนเนาะใช่ไหมใช่ไม่ได้อ่อนพร้อมกับตอนกับตอนเวลาปกติก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับการดูวันนี้แล้วการการปั่นเพย์ในวันนี้ครับผมบอกเลยว่าวันนี้มันเป็นอีพีจบแล้วอยากให้ทุกคนได้ดูจริงเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะถูกสรุปไปในอีพี้ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมกับเชียร์่าร์ตีสุดท้ายครับครับผม มีอัดฉีดอะไรั้งถ้าคู่กันอัดฉีดเลยไหมจะได้มีแบรนด์ปากไม่มีอะไรเลยเอาแค่มันอยู่ดูด้วยกันใช่ครับผมก็มาดูสด้องกันเนาะโอเคโอเคเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ